เคนวิลเบอร์ ผู้บุกเบิกทฤษฎีบูรณาการและจิตวิทยาเชิงอภิปรัชญา ในวงการจิตวิทยาและปรัชญาร่วมสมัย มีนักคิดเพียงไม่กี่คนที่สามารถสร้างทฤษฎีที่ครอบคลุมและลึกซึ้งเกี่ยวกับพัฒนาการของจิตสำนึกและวิวัฒนาการของมนุษย์ หนึ่งในนั้นคือเคนวิลเบอร์ ผู้ซึ่งทฤษฎีบูรณาการของเขาได้สร้างมุมมองใหม่ในการเข้าใจธรรมชาติของจิตใจและการพัฒนามนุษย์ ชีวิตและการศึกษา เคนวิลเบอร์เกิดในปี 1949 ในประเทศสหรัฐอเมริกาเขาเริ่มต้นการศึกษาในสาขาชีวเคมีและชีววิทยาแต่ความสนใจในจิตวิทยา ปรัชญาตะวันออกและการพัฒนาจิตวิญญาณ นำพาเขาไปสู่การศึกษาและวิจัยในขอบเขตที่กว้างขวางกว่า จนกลายเป็นผู้บุกเบิกในสาขาจิตวิทยาเชิงบูรณาการ แนวคิดที่สำคัญ ผลงานที่โดดเด่นของวิลเบอร์ประกอบด้วยแนวคิดสำคัญ 1. ทฤษฎีบูรณาการ การผสมผสานความรู้จากหลากหลายสาขา 2. แบบจำลอง AQAL การมองทุกมิติของความเป็นจริง 3. ทฤษฎีวิวัฒนาการจิตสำนึก การพัฒนาขั้นต่างๆของจิตใจ 4. สเปกตรัมของจิตสำนึก การเชื่อมโยงจิตวิทยาตะวันตกและตะวันออก ผลงานที่สำคัญ หนังสือและงานเขียนที่มีอิทธิพล 1. สเปกตรัมแห่งจิตสำนึก หนังสือที่นำเสนอทฤษฎีเกี่ยวกับระดับชั้นต่างๆของจิตสำนึกตั้งแต่จิตสำนึกขั้นพื้นฐานไปจนถึงจิตสำนึกขั้นสูงสุด 2. ประวัติย่อของทุกสิ่ง งานที่อธิบายภาพรวมของวิวัฒนาการทั้งด้านกายภาพชีวภาพจิตใจและวัฒนธรรมของมนุษย์ 3. นิเวศวิทยาและจิตวิญญาณ หนังสือที่เชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างเรื่องระบบนิเวศและมิติทางจิตวิญญาณเข้าด้วยกัน 4. จิตวิทยาบูรณาการ นำเสนอการผสมผสานแนวคิดทางจิตวิทยาจากทั้งตะวันตกและตะวันออก 5. ศาสนาแห่งวันพรุ่งนี้ วิเคราะห์อนาคตของศาสนาและจิตวิญญาณในบริบทของโลกสมัยใหม่ หนังสือเหล่านี้ได้วางรากฐานสำคัญสำหรับการพัฒนาทฤษฎีบูรณาการและมีอิทธิพลอย่างกว้างขวางในวงการจิตวิทยาปรัชญาและการพัฒนามนุษย์ การประยุกต์ใช้งาน แนวคิดของวิลเบอร์ถูกนำไปใช้ในหลายด้านเช่นการพัฒนาองค์กร การศึกษาแนวใหม่ จิตบำบัดเชิงบูรณาการ การพัฒนาจิตวิญญาณ การแก้ปัญหาสังคมและสิ่งแวดล้อม อิทธิพลทางวิชาการ ผลงานของเขาส่งผลกระทบต่อการพัฒนาทฤษฎีจิตวิทยาใหม่ๆ การศึกษาเชิงบูรณาการ การวิจัยด้านจิตวิญญาณ การพัฒนาองค์กรสมัยใหม่ การเข้าใจปัญหาสังคมร่วมสมัย บทสรุป เคนวิลเบอร์เป็นมากกว่านักคิดทฤษฎี เขาคือผู้บุกเบิกที่สร้างสะพานเชื่อมระหว่างโลกทัศน์ที่แตกต่าง มรดกทางปัญญาของเขายังคงมีอิทธิพลและเป็นแรงบันดาลใจในการแสวงหาความเข้าใจที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับธรรมชาติทางจิตใจและการพัฒนามนุษย์